สวัสดีค่ะชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงนะคะในเรื่องของงานเด่นค่ะแล้วก็เลขนำโชคนะคะให้กับชาวลัคนากันย์ราศีกันย์นั่นเองนะคะก็เป็นการวางแผนเนาะเกี่ยวกับงานเงินนะคะแล้วก็โชคลาภด้วยนะคะให้กับชาวกันย์นะคะซึ่งการทำนายครั้งนี้นะคะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะเพราะฉะนั้นใครทราบลัคนาดูตามลัคนาได้เลยนะคะใครที่อยากดูตามราศีนะคะส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้วจะดูรวมกันหรือว่าดูแยกกันก็ได้นะคะแล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายให้กับชาวกันย์ส่วนใหญ่บางอย่างอาจจะตรงกับคุณบางอย่างอาจจะตรงกับชาวกันย์ท่านอื่นดูเพื่อความบันเทิงค่ะอย่าซีเรียสเป็นการวางแผนชีวิตจะดีที่สุดนะคะเป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาดีที่สุดถ้าอยากดูดวงส่วนตัวแบบแม่นยำกว่าเดิมนะคะก็มาจองคิวนะคะแอด Line ID มาจองคิวนะคะมาสอบถามค่าครูกันก่อนได้นะคะโอเคค่ะ ชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะโอเค มาเริ่มกันชาวกันย์ คุณอาจจะตกเป็น ขี้ปากชาวบ้านนิดนึงนะในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะได้ไพ่ judgment นะคะ อาจจะอยากออกคนที่ทำงานประจำอึดอัดอาจจะอยากออกนะคะแต่ว่าสำคัญเลยคือจะมีคนพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีก็อย่าไปสนใจนะคะเพราะว่าคุณก็ไม่สนใจอยู่แล้วล่ะ มันมีคนที่แบบว่าพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีนะคะหรือว่าเอาคุณไปพูดลับหลังแต่ว่าคุณไม่สนใจอยู่แล้วนะคะคุณเดินไปในทางของตัวเองนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ เด็กนะคะเด็กถือดาบ นะคะได้ไพ่ เด็กถือดาบนะคะมหาดเล็กถือดาบนะซึ่งคุณค่อนข้างที่จะแบบเดินไปในทางที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วไม่สนใจว่าใครจะพูดอย่างไรนะคะคุณจะเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการนะคะแล้วผลสุดท้ายภายในเดือนนี้นะคะความสำเร็จจะมาถึงคุณนะเพราะว่าคุณมองทุกอย่างได้ทะลุปลุกโปร่งมากกว่าคนทั่วไปนะคะ The Hierophant นะคะมันอาจจะค่อนข้างไม่ได้หวือหวานะ ในเดือนมีนาเนี่ยความสำเร็จจะมาสู่ชาวกันย์แบบดีมากเงินงานดีมาก แต่มันจะไม่ได้หวือหวาเพราะว่าคุณเองไม่อยากให้มันหวือหวา นะคะคุณเสียสละมากขึ้นคุณรู้สึกว่าเมื่อคุณทำงานและประสบความสำเร็จคุณจะต้องแบ่งปันกับคนอื่นให้มากขึ้นนะคะไพ่พระขึ้นนะ งานที่เกี่ยวกับทางด้านศาสนา งานที่เกี่ยวกับการเสียสละที่ได้ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยดีค่ะเหมาะกับคุณมากๆนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะบางคนอาจจะทำงานแบบ ไม่ได้มีเวลาสวีทกับแฟนเลยอะทำงานอย่างเดียวเลยเงินดีมาก <laughs> นะคะ ประมาณนี้เลยงานเด่นๆก็อย่างที่บอกแหละค่ะอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างใช้สมองนิดนึงเป็นการสอนผู้คนเป็นการช่วยเหลือผู้คนนะคะจะดีมากขอดูอีกนิดนึงค่ะงานเด่นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ชาวกันย์งานเด่น ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการเป็นหัวหน้างาน คุณเหมาะกับการเป็นหัวหน้างานค่ะ เพราะว่า คุณมองอะไรได้ทะลุปลุกโปร่งมากกว่าคนทั่วไปนะ คุณอยู่ในสภาวะที่เหมือนเหมาะที่จะเป็นผู้นำและ ค่อนข้างมองอะไรในภาพกว้าง การขนส่งโลจิสติกออนไลน์ต่างๆ ดีมากๆสำหรับคุณเลยนะคะ การเป็นหัวหน้างานดีมากๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะ หัวหน้าไว้วางใจอะเนาะ ให้เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากลงทุนทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอย่าไปฟังใครนะ เพราะว่าคนที่เขาไม่ได้ มาเตือนเราตรงๆอะ แล้วก็เอาไปพูดกันเอง แล้วได้ยินมาถึงหูเรา เขาคงไม่ได้ จริงใจหรือว่า หวังดีปรารถนาดีกับเราจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเอาไปพูดกันก็เหมือนการนินทา คนที่หวังดีจะต้องมาพูดกับเราโดยตรง นะคะ ประมาณนี้นะ มาดูโชคลาภกัน โชคลาภชาวกันนะคะ มาจากทางไหนบ้างนะ โชคลาภชาวกันนะคะ จะมาจาก ผู้ชาย นะคะ ที่ค่อนข้างเซ็งๆเบื่อๆกับการทำงานนะคะ เป็นผู้ชายอาจจะผิวสองสีก็ได้ อาจจะผิวสองสีถึงคล้ำ แล้วก็รูปร่างพอดีพอดีตัว ไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไปนะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีลักษณะแบบเซ็งๆไม่ค่อยอยากทำงาน แต่โชคลาภจะมาจากคนคนนี้นะคะ โอเค มาจากทางไหนอีกโชคลาภ โชคลาภชาวกันนะคะ ถ้าชาวกันเป็นผู้หญิง นะคะ โอเค ถ้าชาวกันเป็นผู้ชาย แล้วถ้าเป็นคุณเองอันเนี้ยก็คือไพ่คุณเลยนะ อย่างที่ส้มบอกไปเมื่อสักครู่นี้ แต่อันนี้ถ้าชาวกันเป็นผู้หญิงนะคะ โชคลาภก็จะมาจากตัวคุณนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของโชคลาภลอยเนี่ยนะคะ ชาวกันจะได้มาจากผู้หญิงด้วยที่ค่อนข้างแบบ พูดง่ายๆรวยอะเศรษฐีนีที่อยู่ใกล้ๆคุณ อาจจะเป็นตัวคุณเองเลยก็ได้ค่ะชาวกันนะคะ ที่ เหมือนกับว่าโชคลาภจะมาจาก บ้านนะคะ หรือว่าที่อยู่ของคุณเลยก็ได้นะคะ หรือว่าตัวคุณเองเลยก็ได้นะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะ นกแมวสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงก็ได้นะคะส้มว่าอาจจะมาจากนกก็ได้ สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆนะคะ ที่คุณได้เลี้ยงไว้นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากพวกเขาด้วยก็ได้นะคะค่ะมากันที่เลขนำโชคนะคะของชาวกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่า อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าบ้านเลขที่ของคุณเองเลยก็ได้นะคะ มาดูเลขนำโชคชาวกันค่ะ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งเหรียญ ควีนถือเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะ เลขหนึ่งนะคะ เลข 11นะคะไพ่เด็ดๆเลข 11 นะคะจริงๆส้มว่าน่าจะเป็นเลข 0 ได้ด้วยนะคะ เลข 1 11 0 อยู่ประมาณเนี้ยนะคะ นะคะเลข 0 จริงๆด้วยนะคะส้มว่าน่าจะประมาณนี้ 0 0 1 1 1 0 อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้นะคะชาวกันนะโอเคมาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปในเดือนนี้นะชาวกัน งานเงินนะคะ โอเคมันมีความกดดันบางอย่างคุณอย่ากดดันตัวเองนะ ชาวกันถ้าคุณกดดันตัวเองทุกอย่างมันอาจจะไม่โอเคก็ได้นะคะ ไพ่ The World ค่ะ งานที่มันเกี่ยวกับออนไลน์นะเกี่ยวกับต่างประเทศการเรียนต่างประเทศนะคะการศึกษาต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับการดีลกับชาวต่างชาติดีมากค่ะ ดีมากจริง นะคะมันค่อนข้างงานที่เกี่ยวกับเด็กด้วยธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กเสื้อผ้าต่างๆดีมากๆนะคะเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆอะไรมันดีมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าคุณอย่ากดดันตัวเอง โอเคมันมีคนกดดันคุณแหละมีคนกดดันคุณนะคะอาจจะเป็นผู้หญิงชาวธาตุลมก็ได้ที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณนะคะชาวกุมมิถุนตุลนะคะผู้หญิงนะที่อาจจะมีอำนาจมากกว่าคุณนะคะเขาอาจจะกดดันคุณเนื่องด้วยว่าอาจจะเป็นการแทงข้างหลังหรือว่าไม่ชอบใจคุณบางอย่างก็เลยกดดันในเรื่องของการทำงานกับคุณแต่ว่าคุณอย่ามากดดันตัวเองอีกทีนึงนะอย่ามากดดันตัวเองอีกครั้งนึง นะคะเขากดดันคุณแต่คุณอย่ามากดดันตัวเองนะเห็นแต่ไพ่กดดัน นะคะ บางทีโปรเจกต์ใหม่ๆคุณอยากจะอาจจะลงทุนโปรเจกต์ใหม่ๆต่างๆแต่ว่าส้มมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องชะลอ บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ ตรงใจบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ นะคะคุณมากนัก นะคะอย่ากดดันอย่ารีบเร่งมากจนเกินไปนะคะทุกอย่างรอเวลานิดนึงนะคะให้มันหมุนไปตามสภาพที่มันควรจะเป็น นะคะเพราะว่าสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่คุณมีอยู่มันดีอยู่แล้วนะคะส้มว่าช่วงต้นเดือนมีนาคุณโอเคแล้วนะแต่ว่าอาจจะมากดดันตัวเองในช่วงปลายเดือนนะคะเพราะฉะนั้น อย่ากดดันตัวเองนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปถ้ามันได้มันก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คืออาจจะต้องทำใจซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าแย่นะคะโอเคค่ะชาวกันมาดูไพ่ม่วงนะคะ ว่ามีอะไรจะแนะนำนะไพ่ Oracle เพราะว่าเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาในเชิงบวกนะคะ ซึ่งจะให้กำลังใจคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะสำหรับไพ่ Oracle นะคะ ก็จะไม่ได้ dark เท่าไพ่ยิปซีนะคะ Sun ค่ะ Your son is watched over and protected as he explores his world นะคะ ลูกชายของคุณค่ะนะ เขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้บางอย่าง ลูกชายของชาวกันย์นะคะ ใครที่ยังไม่มีลูกชายค่ะ ผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆคุณ คุณพ่อคุณ พี่ชาย น้องชาย คนที่คุณนับถือเหมือนพี่ชายน้องชาย อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของงานเงินคุณได้ นะคะ อย่าดูถูกศักยภาพของผู้ชายรอบตัวคุณนะคะ ชาวกันย์เขาช่วยเหลือคุณได้นะคะ Birthday ค่ะ A significant birthday holds an answer to your question นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือวันเกิดอาจจะเป็นการเกิดใหม่ ชาวกันย์คุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะมีลูกหรือว่าตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ที่ยังมีลูกหรือว่าตั้งครรภ์ในช่วงเดือนมีนาคม นะคะ ยินดีด้วยถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่พร้อมแล้วก็อยากมีลูกนะคะ ใครที่ยังไม่อยากมีก็ป้องกันไว้นะคะ ดูดวงเพื่อเป็นการวางแผนก่อนได้เนาะนะคะ แล้วก็ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นและจะดีมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกันยาในช่วงวันเกิดของคุณ บางคนอาจจะลัคนากันย์ นะคะ แต่ว่าอาจจะเกิดในช่วงเดือนอื่นนะคะ บางคนอาจจะเกิดในช่วงเดือนมีนานี้เลยก็ได้นะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาในช่วงของวันเกิดของคุณหรือว่าอาจจะเป็นช่วงก่อนวันเกิดหรือหลังวันเกิดก็ได้นะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีขลุกขลักติดขัดบ้างนะคะ แต่มันไม่ได้แย่เพราะว่ามันดีกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ Emotional healing ค่ะ As your heart heals of all emotional pain you receive new blessing and love นะคะ เยียวยาหัวใจตัวเองก่อนนะ ส้มว่าคุณต้องปลดปล่อย สิ่งเก่าๆ ส้มเข้าใจว่าชาวกันย์ คุณอาจจะเจอความเจ็บปวดมาเยอะ นะคะ แล้วเก็บไว้ ยังเก็บไว้อยู่ เพราะว่ากลัว กลัวว่าจะไปเจอความเจ็บปวดแบบเดิม กลัวว่าจะเจอกับความล้มเหลวแบบเดิมๆ ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ เยียวยาตัวเองด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีใครที่ <coughs> จะมาแบบ ช่วยคุณได้นะในเรื่องของความคิดนะคะ นอกจากตัวของคุณเอง นะคะ ก็ปลดปล่อยมันทิ้งไป เริ่มใหม่นะคะ เพราะมันจะไม่ได้แย่อย่างเดิมแล้วแหละนะคะสำหรับชาวกันย์ โอเคเนาะนะคะ ขอให้ชาวกันย์ทุกคนนะคะ มีการงานการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็ใครที่จะเสี่ยงโชคอะไรก็ขอให้มีโชคลาภร่ำรวยกันทุกคนด้วยกันแล้วกัน ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งสำหรับชาวกันย์นะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ